ทำไมเมืองกรุงเทพถึงเจริญกว่าเพื่อนบ้านเนาะจ้า จ้ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวและกับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวแก้วก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะมาชมบรรยากาศเมืองกรุงเมืองศรีวิไลเนาะจ้ะมาเบิ่งความเจริญรุ่งเรืองของย่านนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแก้วก็สิมาอันถ่ายบรรยากาศรอบอัน อนุสาวรีย์ชัยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นนี่เจริญแล้วก็รุ่งเรืองแบบถนนหนทางเพิ่นนี่หลายเส้นหลายสายเป็นไขว้ๆกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหายกว่าเส้นกระปุ้นเนาะจ้ะเนาะเห็นแล้วก็คือเราบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะเราก็เห็นแต่ในอันโทรทัศน์หรือว่าทีวีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่สาวแก้วได้เห็นแบบด้วยตาเปล่าแบบเป็นๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้า จ้าหลังจากที่ว่าเราได้ลงมาจากอันสถานีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างล่างก็สิเป็นสกายวอล์กเนาะจ้ะเนาะ สกายวอล์กเพิ่นเนาะจ้ะเนาะโอ้ยคนมาย่างหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่เนาะจ้ะเนาะสะอาดสะอ้านเนาะจ้า กว้างใหญ่สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้างบนก็สิเป็น ทางรถไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะ งามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ข้างๆนี่ก็สิเป็นอันบันไดเลื่อนเนาะจ้ะเนาะคนเพิ่นก็ ขึ้นบันไดขึ้นมาเลยจ้ะเนาะไฮเทคขนาดมีบันไดเลื่อนขึ้นนำเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สาวแก้วก็บ่ได้มาผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะเราก็มากับบ่าวมิตรผู้นำทางเราคือเก่าเนาะจ้ะเนาะอ่า
คือเก่า
เออ บ่าวมิตรพามาทัวร์คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าคนหลายคักจ้าไปเราก็สิย่างไปเบิ่งข้างข้างหน้าเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังวันอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังแดดอยู่ก็สิประมาณนั้นสามโมงกว่าบ่หรือสี่โมงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคนก็หลวงหลายคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเทิงสกายวอล์กเพิ่นได้เพิ่นปลูกต้นไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะดอกเฟื่องฟ้าสลับสีไปสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เทิงสกายวอล์กเพิ่นก็สะอาดสะอ้านจ้า อ่า โอ้ มีแต่ตึกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามคักจ้า จ้าสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป
อ่า อ้อมซ้ายอ้อมขวาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามคักจ้า โอ้ยกำลังไปเห็นกับตานะจ๊ะเนาะหาก็เกิดว่าแต่เกิดมาหาก็เห็นครั้งแรกในชีวิตนะจ๊ะเนาะคืออันถนนอลิอันหยังอนุสาวรีย์ชัยเนาะจ้ะเนาะเห็นแต่ในโทรทัศน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีบุญตาแหละมาฮอดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันเที่ยววันอันของมื้อแบบมื้อตรุษจีนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าซั่นซะเทศกาลตรุษจีนเพิ่นเป็นวันเที่ยวเนาะจ้ะเนาะแต่สาวแก้วบ่แม่นคนจีนเนาะสาวแก้วคนจนเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาเลาะเนาะจ้ะเนาะคนหลายคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้โหป๊ารถไฟแล่นข้างบนงามคักว่าพื้นอันสกายวอล์คเพิ่นก็อ้อมอันอันอ้อมอนุสาวรีย์ชัยเลย
ข้างล่างเป็นป้ายรถเมล์
เบิ่งแหน่พู้นน่ะป๊าพ่อแม่พี่น้องพู้นใด
สุดยอดแบบ
อ้อมมาแต่พู้อันส
ไปไสมาไสถือว่าครบชุดเลยอยู่
เออสกายวอล์คเพิ่นแบบว่าป๊ายาวคักยาวแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้อมเป็นทางโค้งเลยเนาะจ้ะเนาะป๊า
รถมีมีทุกสายนะเบิ่งนี่
งามคักงามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสกายวอล์คเพิ่นเฮ็ดสวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะคนก็มาย่างหลวงหลายอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคืออย่างข้างล่างก็สิเป็นอันป้ายรถเมล์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบคนเพิ่นมาใช้บริการหลวงหลายขนาดเนาะจ้ะเนาะจ่อคิวกันเข้าเลยเนาะจ้าป๊าป๊าจุดนี้คืองามขนาดโอ้จุดเดียวนี่ก็กินขาดแล้วเนาะจ้ะเนาะแบบว่าเพิ่นเจริญคักเจริญแน่เบิ่งแหน่กว่าขนาดว่ารถอันไปทางไผทางมันแต่ละเส้นแต่ละสายเพิ่นก็มีอันระเบียบวินัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าซั่นซะหั้นเดะก็ปล่อยให้ทางนี้ไปทางนี้ก็ท่าเลยเนาะไฟแดงไฟเขียวคือแบบว่าต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่รถแล่นอ้อมเลยจ้ะโอ้สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊างามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะตื่นตาตื่นใจแรงเนาะจ้ะเนาะมาเห็นจุดนี้
ย่างรอบเบิ่งเลยพี่น้อง
ป่ะเราก็สิย่างรอบอันสกายวอล์คเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องว่ายาวส่ำใดจ้ะเนาะว่าป๊างามคักงามแน่สะอาดสะอ้านสวยงามคักเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาย่างอยู่ร่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นอัน ถึงว่ายังเว็นก็เป็นร่มเลยเนาะเพราะว่าข้างบนมันเป็นอันทางรถไฟเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ย่างข้างล่างได้ก็เป็นร่มเย็นสบายเนาะจ้ะเนาะแม่ป๊าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามคักนะสะอาดคักเนาะจ้านะโอ้ยงามคัก อืมสวยงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิมีรูปปั้นเนาะจ้ะเนาะ รูปปั้นทหารน่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะสมกับว่าอนุสาวรีย์ชัยอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอ้อมรั้วไว้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่ให้คนเข้าบ่หรือว่าใดเนาะ ใจกลางเลยรถก็แล่น อ้อมเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถนนอ้อมเลย พุ่นน่ะทางรถไฟก็อ้อมสกายวอล์กก็อ้อมเลย อ้ายาวคักยาวแน่พ่อแม่ก็เออทางเดินลอยฟ้าก็อ้อมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางเดิน ลอยฟ้า
สำหรับผู้โดยสารที่ใช้บริการแท็กซี่เดินเลยไปข้างหน้านะครับคันที่จอดกีดขวางการจราจรป้ายรถประจำทางนะครับเดินไปข้างหน้าต้นป้ายเลยนะครับเพราะจุดนี้เป็นป้ายรถประจำทางไม่มีป้ายบ่งชี้ตำแหน่งแท็กซี่
อู้รถไฟมาแล้วรถไฟ
นะครับก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับเพราะบางคันก็จอดแช่ขวางเลยนะครับ
อา
สำหรับท่านที่ใช้บริการแท็กซี่เดินเลยไปข้างหน้าเลยครับกฎกติกาการจราจรในการขับรถไปด้วยไม่ควรจะจอดแช่ขวาง
อุ้ยนี่แหละจังว่าเมืองกรุงศรีวิไลขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจริญคักเนาะจ้ะเนาะ
การให้บริการแท็กซี่เดินเลยไปข้างหน้า
บ่ให้ว่าจะบ่ให้ว่าเมืองกรุงเมืองศรีวิไลจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กว่าถนนเพิ่นน่ะสองชั้นสามชั้นเนาะจ้าคืออย่างข้างล่างก็เป็นรถอัน สี่ล้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะของอันคืออย่างอันตรงกลางเพิ่นก็เป็นสกายวอล์กให้คนย่างเนาะจ้ะแล้วก็ข้างบนนี่ก็สิเป็นทางรถไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยงามคักงามแน่จุดนี้ แค่จุดนี้ก็เจริญที่สุดแล้วเนาะจ้ะเนาะ
จากนั้นก็เป็นโรงพยาบาลเลยสกายวอล์กทะลุออกไปได้ โรงพยาบาลราชวิถีบ่
เออ
แต่ว่าประเทศไทย
ทางนี้ก็ ทางนี้เพิ่นก็ยังก่อสร้างใหม่เดะนี่บ่มิด
แม่น
นี่ยังเป็นรถเครนอยู่เห็นน่ะเออสร้างมาทุกมื้อเลยเนาะจ้ะเนาะโอ้ยบ้านเมืองเพิ่นน่ะใกล้โรงบาลอีกเนาะจ้ะเนาะ
เฮ็ดไปแล้วครับ
คนคนจุดนี้แบบหลวงหลายคักบ่มิด ถนนหนทางก็สวยงามเบิ่งแหน่ป๊าสะอาดสะอ้านคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย เป็นตาย่างเป็นตาเดินคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะจ้ะเนาะ บอกว่าแค่จุดนี้จุดเดียวก็ เพื่อนบ้านก็บ่กล้าแล้วเนาะจ้ะเนาะ งามคักจ้า พู้ บ่ได้พู้นไปพู้นก็เป็นอันทางรถ อิหยังทางด่วนพู้นบ่นั่นน่ะ เออมึงแหน่กว่าป๊าถนนหนทางเพิ่นหลายเส้นหลายสายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้รถก็ได้ ถึงรถสิหลายเพิ่นก็แล่นแบบมีกฎมีระเบียบ บ่มีเสียงบีบแตรเลยบ่มิด แหน่ฟังเบิ่งแหน่บ่ได้มีเสียงบีบแตรเลยจ้ะเพิ่นมีอันระเบียบวินัยในการขับขี่ขนาดเนาะจ้ะเนาะ บอกเลยว่าคันแนว่าอยู่บ้านสาวลาวนี่ป๊าเสียงแตรเสียงหยังเพิ่นนี่อึกกระทึกลูกน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเก้าภาษาไทยไม่อยู่จตุจักรนะครับก็ให้วิ่งไปข้างหน้าถึงเก้าอยู่ช่วงจตุจักร
แต่ว่าประเทศไทยนี่บ่มีเสียงแตรเลยนะจ๊ะเนาะอ่า คืออย่าง รถโรงบอกโรงบาลผ่านนี่เพิ่นก็สิแบบว่าหลบหลีกให้ผ่านเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบแบบว่าเพิ่นสิรู้กันเนาะจ้ะเนาะในอันกฎจราจรของเพิ่นเนาะคือรถฉุกเฉินนี่เพิ่นสิหลีกให้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าชีวิตต้องสำคัญกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หกสองกำลังจะมีเข้ามานะครับหกสองตลอดกับผู้หกสองสามบุรีกรุงเทพหกสอง
อืมสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะครับหก สอง มองสัญญาณไฟจราจรด้านขวามือนะครับเพราะบางบางสายบางคันที่ผ่านเข้ามาเพราะผ่านมองไม่เห็นนะครับ
นี่คือย่ำดี
อ้าสกายวอล์กยาวคักยาวแน่ พู้นนะ ฮอดอ้อมอนุสาวรีย์ชัยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะป๊า
อันนั้นไปสวนจตุจักรไปหมอชิตอ่ะ อ๋อ ขึ้น
อาฝั่งนี้ก็สกายวอล์กเชื่อมต่ออันนี้ห้างบ่บ่มิตร จักอิหยังเนาะเฮ้ยเนาะ
ครับ
เออบ่รู้ว่าห้างหยัง มีหลายขนาดพี่น้องเอ้ยสกายวอล์กเพิ่นน่ะจ้ะเนาะพู้ถนนหนทางมันก็ข้างล่างป๊า
ลาด
งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายเส้นหลายสายคักเนาะจ้ะเนาะ
นี่เป็นบอลไป
อืม ราชวิถีสิบเอ็ดแถวนี้นะจ๊ะเนาะ อืม สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้าน
หาบ่อนถิ่มขี้เหงื่อยังบ่มีเทิง
อืมเออ
<laughs>
บ่าวมิตรบอกว่าหาที่ถิ้มขี้เหงื่อบ่เจอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สะอาดสะอ้านคักเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยงามเป็นตาย่างนะป๊า งามคักบ่าวมิตรเอ้ย เออ คือยังต้องมีความหมายแต่ว่าเราบ่รู้อา งามคัก แบบว่า บ่เคยเห็นย่านนี้ อยู่บ้าน
มายามกลางคืนแต่สิงามเนาะ
แม่นบ่ บ่าวมิตรว่ายามกลางคืนน่ะแฮ่งงามนะเพิ่นเปิดไฟแสงสีเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวมิตรว่า
เรายังบ่เคยมา
บ่าวมิตรเห็นในโทรทัศน์ดอกซั้นซะ
เห็นแต่หน้าแต่หน้าพี่น้อง
แต่น่าเราจั่งสิมายามค่ำคืนนะตอนนี้เรามากลางวันเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพู้นน่ะป๊า รถราง ถนนหนทางสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านนี้ย่านเดียวก็เจริญแล้วกรุงเทพนั่น ถนนเพิ่นหลายเส้นหลายสายขนาดหลายเลนขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ก็อ้อมเบิดเลยสกายวอล์กปู๊ยสกายวอล์กเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวลาวนี่บ่มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสกายวอล์กอะเนาะ ขนาดว่าสะพานลอยยังมีแห้งแล้งเนาะจ้ะ <laughs> เว้าหลายบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
นี่ทางทางเห็นอย่างเหลื่อมตา
คือยังเอ่อ
ไป
อยากเหลื่อมตาหน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าอันคนไทยเพิ่นให้ความสำคัญและก็มีความหมายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บันทึกไว้ในอันประวัติศาสตร์ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเลย
แจ้ง ก็ฟังอย่างงามแต่ว่าน่า ฝุ่นหรือว่าอะไร เขาเรียกอะไร
หือ
ไม่ใช่หมอก
อิหยังหมอ
อันนั้นน่ะ ฝุ่นนั่นหยัง
เอ็ม พี สองจุดห้า
เออ
<laughs> คุณ เอ็มพี
มืด
สองจุดห้าเนี่ย
ฝุ่น
คุณเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าไผมาก็ใส่หน้ากากให้เด้อพี่น้อง
เออ มาหลิ้นมาชมมาเที่ยวก็ใส่หน้ากากผ้าปิดปาก <laughs> สวยงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มั่ว
อู้คนหลายคักพุ่นน่ะอันสกายวอล์กก็อ้อมเลยเราก็ย่างจากจุดนั้นมาจุดนี้ก็คือสิ้นสุด
จากกูหมู่ซุ่มไปว่า
ของสกายวอล์กเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่พู้นฝั่งพู้นเนาะจ้ะเนาะสาวแก้วย่างมาจนว่าอ้อมอ้อมมาพี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้อมจนมาฮอดจุดที่สาวแก้วยืนนี่แหละเนาะจ้ะเนาะไกลคักไกลแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็มาเห็นอันครั้งแรกกับตาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สวยงามสมคำล่ำลือเนาะจ้ะเนาะสมกับเป็นอันประวัติศาสตร์เนาะจ้ะเนาะประวัติศาสตร์ของไทยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยงามขนาดเนาะจ้า
เก็บไปแล้วมั้ง คนมา ต้องจดจำ
จ้าคลิปสาวแก้วพายางชมย่านนี่เนาะหรือว่าอนุสาวรีย์ชัยที่เป็นอันจุดสำคัญจุดหนึ่งของเมืองไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคันแนว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสวรรค์ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะและอีกอย่างอย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้ะเด้อเบิ่งโฆษณาให้สาวแก้วเด้อจ้ะเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนเนาะจ้าให้สาวแก้วมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้ะเนาะ
รถไฟ